ตอนที่ 48 ดินแดนสหัสรังสี เป็นดินแดนที่เงียบสงบแล้วก็มีทั้งแม่น้ำและต้นไม้ใหญ่ รวมถึงพลังวิญญาณมากมาย ฟืบเหล่าสำนักสราญรมย์ก็ขี่กระบี่มาถึงแล้ว ท่านเจ้าสำนัก พวกเราต้องย้ายมาที่ดินแดนสหัสรังสีกันจริงหรือ แล้วก็มีภาพ flashback ตอนพระเอกเรียกทุกคนมารวมกัน ครั้งนี้ที่เรียกพวกเจ้ามายังรัฐหวานกู่ เดิมทีต้องการหาสถานที่ฝึกฝนที่เหมาะสมสำหรับพวกเจ้า ยามนี้ไม่มีที่ไหนเหมาะสมไปกว่าโบราณสถานปราชญ์โบราณแห่งนี้แล้ว ชื่อหัว เจ้าคุ้มกันบิดามารดาข้า ไปหาอวิหารก่อน คนที่เหลือตามเราไปดำเนินการ ขอรับ สิ่งที่อาจารย์ต้องการทำ เจ้าและข้าไม่อาจโต้แย้ง รีบตามไปเร็ว ตบไปทีนึง ท่านอาจารย์เพิ่งแต่งงานก็ออกไกลบ้านอย่างนี้ แม่นางจื่อเหยียนจะไม่โกรธจริงหรือ นี่ไง ไม่น่าจะโกรธหรอก เขาไปแบบนี้เนี่ยนะ จื่อเหยียน เรามีเรื่องที่ต้องจัดการ เจ้าและลุงฉีสามารถปิดด่านฝึกฝนตามที่เราบอกได้ เจ้าและข้าเดิมทีก็แต่งงานกันแบบปลอมๆ ข้าได้ลงชื่อเอาไว้แล้ว หากภายภาคหน้ามีความจำเป็น เจ้าสามารถเขียนเนื้อหาหย่าร้าง ยุติการแต่งงานได้ตามต้องการ อาวุโสกู่คนนี้คิดรอบคอบยิ่งนัก อิสรภาพก็มอบให้คุณหนู ยามนี้ก็มีสมาธิเชี่ยวชาญมรรคโอสถนะเจ้าคะ สาวใช้คนที่เข้าใจความจริงของคืนนั้น อะไรเล่าคนคนนี้น่ะ หวั่นไหวนะฮะหวั่นไหว ขอบคุณ ฟึบ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นที่กั้นเขตแดนหรือเปล่า สำนักลมมาถึงแล้ว ท่านอาจารย์ นี่คือ เอ๊ะ เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ ดูเหมือนว่าร่างมายาป่าโบราณจะปรากฏก่อนหน้านี้จะเผยตำแหน่งของขุมทรัพย์ ภายใต้การล่อลวงก้าวเดียวสู่สวรรค์ กองกำลังต่างๆจึงได้ลืมความน่ากลัวของสัตว์วิญญาณในภูเขาไปนานแล้ว แย่งชิงกันเพื่อเป็นคนแรกที่จะได้เข้าไปในดินแดนสหัสสวรรค์ ฟึบพระเอกบิง บิงลงมา ตึ้ม แค่กระทืบพื้นก็แตก แกรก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  นี่มัน ตกใจอะไรกัน ตามมา อ๋อ มันคือทางเข้านั่นเอง ท่านอาจารย์ ท่านดูนี่สิ ปราชญ์โบราณหลังเทียน สมบัติเหลือเอาไว้โดยปราชญ์โบราณหลิงเทียน สุดยอดไปเลย ท่านอาจารย์ นี่มันขุมทรัพย์จริงๆด้วย สมบัติมากมายเลยล่ะ โบราณสถานปราชญ์โบราณ คนเถื่อนหนานหวงอย่างพวกเจ้า สามารถยุ่งเกี่ยวได้หรือ ฟึบ ท่านอาจารย์ระวัง โจรลอบโจมตีจากด้านหลังใครกันเนี่ย